ลงให้แล้วนะครับทุกท่านครับ นับเลยนะครับ จะไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม งวดที่หนึ่งนะครับ สองครับผม สาม อันนี้จะเข้าตัวกลับนะครับ แล้วก็สี่นะครับผม อ่า ตัวนี้ก็หลุดไปนะครับ อ่า ห้านะครับ ตัวนี้หกครับ ครับ ตัวนี้เข้าเลขล่างนะครับ เจ็ดครับผม เป็นงวดที่เจ็ด ตัวนี้ก็จะหลุดไปนะครับผม อันนี้ก็แปดครับผม อันนี้เข้าตัวกลับเลขล่างนะครับ ตัวนี้ไม่เข้านะครับผม โอเค ตัวนี้วันที่สิบเจ็ดมกรานะครับ เข้านะครับ เป็นงวดที่เก้านะครับ อันนี้เข้าตัวบนครับผม แล้วก็งวดวันที่หนึ่งกุมภานะครับ เข้าเลขล่างนะครับผม ตัวนี้ อ่า มาดูกันเลยครับ งวดวันที่สิบหกกุมภานะครับ ตามนี้เลยนะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ และการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เป็นการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับ ตัวนี้ อ่า ถ้าท่านใดที่ไม่ชอบยังไงก็ผ่านนะครับผม ตัวนี้จะบอกเลยว่าเป็นการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับ ก็เลือกหาดูเป็นแนวทางนะครับ ต้องบอกทุกท่านด้วยว่าดูเป็นแนวทางนะครับ อ่า เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่รู้อนาคตล่วงหน้าครับผม ผมก็ซื้อตามที่ผมทำนะครับ ก็ตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับ เลือกซื้อสลากกินแบ่ง ตัวนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ในการเลือกซื้อด้วยครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมนะครับผม โชคดีทุกท่านนะครับ ครับ สวัสดีครับผม